เทศกาลเข้าสู่ธรรม สี่สิบวันหนทางสู่กางเขน หัวข้อ สิ่งสกปรก มัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบถึงยี่สิบ
แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนและตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงฟังและเข้าใจเถิด ไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่า พระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า เมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้น เขาทั้งหลายไม่พอใจมาก พระองค์จึงตรัสตอบว่า ต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้ จะต้องถูกถอนออกเสีย ช่างเถิด เขาทั้งหลายเป็นผู้นำที่ตาบอด ของคนตาบอด ถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอด ทั้งสองคนจะตกลงไปในบ่อ เปโตรทูลพระองค์ว่า ขอพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้นให้พวกข้าพระองค์ทราบ พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจด้วยหรือ ท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือ ว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปาก ก็ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้าย การฆ่าคน การเป็นชู้ การล่วงประเวณี การลักขโมย การเป็นพยานเท็จ การใส่ร้าย ก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อน ไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
พระธรรมมัทธิวตอนนี้ พระเยซูพูดถึงสิ่งที่เป็นมลทิน พระองค์กำลังหมายถึงกฎเกณฑ์ของชาวยิว เรื่องอาหารและเครื่องดื่มที่พวกฟาริสีและซาดูสีพยายามที่จะจับผิดพระองค์ พระองค์ตรัสว่ามนุษย์นั้นไม่ได้เป็นมลทินเพราะอาหาร แต่สิ่งที่คิดและพูดต่างหากที่ทำให้เรานั้นเป็นมลทิน ซึ่งประโยคนี้ทำให้พวกฟาริสีและซาดูสีโกรธมาก เพราะพวกเขาถือกฎมากมายเรื่องการกินดื่ม พระเยซูคริสต์ได้อธิบายให้เข้าใจว่า สิ่งที่กินเข้าไปในปากก็ลงไปในท้องแล้วก็ถ่ายออกลงส้วม แต่สิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจ และสิ่งนั้นแหละที่เป็นมลทิน และเป็นที่มาของความคิดชั่วร้ายต่างๆ คือการลักขโมย การผิดผัวผิดเมีย การเป็นพยานเท็จ การใส่ร้าย สิ่งชั่วร้ายทั้งหมดนี้แหละที่ออกมาจากภายใน และทำให้มนุษย์มีมลทิน เรามักจะให้ความสำคัญในการรักษารูปลักษณ์ภายนอกให้ดูดีกว่าภายใน แต่ความจริงแล้วสิ่งที่อยู่ในใจสำคัญยิ่งกว่าภายนอก สิ่งที่เราซ่อนเอาไว้ ซึ่งคนอื่นมองไม่เห็น เราสะสมสิ่งที่สกปรกไว้ในใจ วันนี้ขอพระเจ้าทรงสร้างใจของเราให้สะอาด จำไว้ว่าจิตใจของเราไม่ใช่ถังขยะที่มีแต่สิ่งสกปรก แต่เป็นคลังเก็บสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรมและบริสุทธิ์ สิ่งที่ล้ำเลิศและน่าสรรเสริญ เป็นโอกาสดีช่วงเข้าสู่ธรรมที่เราจะสำรวจจิตใจของเรา หากยังมีสิ่งสกปรกที่อยู่ภายใน ขอพระเจ้าทรงชำระและเปลี่ยนแปลงเราจากภายใน หัวข้ออธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อตัวของเรา ขอพระเจ้าทรงชำระใจของเราให้สะอาด
องค์พระวิญญาณ เชิญเสด็จมา ให้พระบิดา เข้ามาเติมเต็มตัวข้า ด้วยไฟ พระองค์ องค์พระวิญญาณ เชิญเสด็จมา ให้พระ บิดา เข้ามาเติมเต็มตัวข้า ด้วยไฟ พระองค์ ให้พระองค์ครอบครอง ชีวิต ให้พระองค์ครอบครอง ดวงใจ ให้พระองค์ครอบครอง ชีวิต ให้พระองค์ครอบครองดวงใจ โปรดชำระด้วยไฟทรงเจิมหัวใจ ให้เต็มล้น ข้างใน เติมเต็ม ด้วยไฟ โปรดชำระด้วยไฟทรงเจิมหัวใจ ให้เต็มล้น ข้างใน เติมเต็ม ด้วยไฟ พระวิญญาณ ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา โปรดชำระด้วยไฟ ทรงเจิมหัวใจ ให้เต็มล้น ข้างใน เติมเต็ม ด้วยไฟ โปรดชำระด้วยไฟ ทรงเจิมหัวใจ ให้เต็มล้น ข้างใน เติมเต็ม ด้วยไฟ โปรดชำระด้วยไฟ ทรงเจิมหัวใจ ให้เต็มล้น ข้างใน เติมเต็ม ด้วยไฟ พระวิญญาณ เติมเต็มด้วยไฟ พระวิญญาณ